ยลเทียนพรรษา มรดกล้ำค่าเมืองดอกบัว งานเทศกาลเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปี 2564 อยู่ที่ไหนก็เที่ยวได้ ผ่านออนไลน์ห่างไกลโควิด-19 ระหว่างวันที่ 22-28 กรกฎาคม 2564 พิธีถวายเทียนพระราชทาน 25 กรกฎาคม 2564 พร้อมกิจกรรมทุ่งดอกเทียน ณ วัดมหาวนาราม กิจกรรมยลเทียนพรรษาตามคุ้มวัดต่างๆ กิจกรรมของศิลปินพื้นบ้าน และกิจกรรมมรดกล้ำค่าเมืองดอกบัว ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี เน้นชมถ่ายทอดสดออนไลน์ ผ่านเพจดังเมืองอุบล แอปพลิเคชันน้องเทียนธรรม เว็บไซต์อุบลเดลี่ และ GuideUbon.com ร่วมสืบทอดประเพณีถวายเทียนพรรษา เป็นพุทธบูชา อยู่คู่เมืองอุบล